อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและผู้นำจะต้องทำ และจะหาจุดสมดุลระหว่างมหาอำนาจในการเมืองระหว่างประเทศแบบใหม่ สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าตอนนี้สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว มันจะกระทบกับราคาปุ๋ยที่อยู่หน้าไร่นาของพี่น้องที่สกลนครหรือพี่น้องที่สุพรรณเข้าใจว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วสงครามเริ่มปะทุมากขึ้น ราคาพืชผลทางการเกษตร ราคาสินค้าอาหารสัตว์อย่างข้าวโพดอย่างถั่วเหลืองจะเป็นยังไง อันนี้ผมเป็นคำที่ขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศว่าเราจะต้องมีสมดุล เราจะต้องมี balance และเราจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องเน้นหลักการความเป็น หนึ่งในสมาชิกของโลกใบนี้คืออะไร
พิธาเลยครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับขอใช้สิทธิพาดพิงนะครับ เริ่มต้นเลยครับผมต้องขออนุญาตแสดงความเห็นด้วย กับท่านประธานนะครับที่ท่านดำริออกมาเมื่อกี้ว่าวันนี้วาระการประชุมคือการเลือก นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยนะครับไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขกฎหมายใดๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลายเรื่องที่เป็นข้อคลางแคลงใจข้อที่สงสัยเกี่ยวกับตัวกับผมก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับก็คงจะไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มจากที่ได้ชี้แจงไปในรอบแรกแต่ก็ผมรู้สึกว่าสันนิษฐานที่ผมเคยมีอยู่ ตรงกับที่ผมเคยคิดไว้ว่าถ้ากฎหมายใดๆก็แล้วแต่เข้าสู่สภาเราทุกคนทั้ง750คนรวมถึงที่ท่านได้อภิปรายผมไปด้วยเนี่ยสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้อย่างมีวุฒิภาวะ สามารถคุยได้เรื่องนี้อย่างมีข้อบังคับและมีความโปร่งใสเพราะว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนถ่ายทอดสดอยู่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตรงกับสมมติฐานที่ผมคิดไว้ตั้งแต่สมัยที่แล้วและยังไม่ได้มีโอกาสที่จะชี้แจงในตรงนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามยังมีสิ่งที่ได้พาดพิงและได้สร้างความเสียหายให้กับพรรคก้าวไกลนะครับก็จะมอบให้กับคนที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องเกี่ยวกับการเสนอกฎหมายของพรรคก้าวไกลได้มีโอกาส อธิบายต่อไปนะครับผมขอใช้ตามที่ได้ยืนยันกับท่านประธานครับ ของคนที่จะเป็นผู้นำคนต่อไปของประเทศ ของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ตรงกับประเด็นที่ได้พาดพิงมีพาดพิงอยู่3ประเด็นด้วยกันครับท่านประธานอันที่1คือเรื่องการต่างประเทศ อันที่2คือเรื่องแบ่งแยกดินแดน อันที่3คือเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดผมก็จะโฟกัสแค่ตรงนี้ครับ ในเรื่องการต่างประเทศผมคิดว่า สิ่งที่พวกเราจะต้องรีบ เลือกนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าเดือนกันยาที่จะถึงนี้ก็จะมีการประชุมที่สหประชาชาติที่นิวยอร์กผมต้องการที่จะเป็นผู้นำของประชาชนทุกคนเพื่อที่จะไปบอกกับโลกว่าประเทศไทยพร้อมแล้วและประเทศไทยกลับมาแล้วที่จะมีบทบาทที่ดีในเรื่องของการต่างประเทศ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะครับที่วันนี้เริ่มต้นมาอภิปรายก็มีการพูดถึงการ ทหารยิงประชาชนแล้วไปพาดพิงถึง2ประเทศประเทศหนึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีขอบเขตแชร์ระยะทางกว่า 2,700 กิโลเมตรกับประเทศไทยนะครับประเทศที่2ก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานมากับประเทศไทยเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นผมนะครับก็ต้องระมัดระวังในคำพูดในการที่เราจะอภิปรายพาดพิงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับเรานะครับมีแรงงานอยู่ในประเทศไทย2ล้านกว่าคนอยู่ในภาคประมงอยู่ในภาค ร้านอาหารต่างๆเศรษฐกิจเราขับเคลื่อนได้เพราะพวกเขา อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและผู้นำจะต้องทำ และจะหาจุดสมดุลระหว่างมหาอำนาจในการเมืองระหว่างประเทศแบบใหม่ สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าตอนนี้สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมันจะกระทบกับราคาปุ๋ยที่อยู่หน้าไร่นาของพี่น้องที่สกลนครหรือพี่น้องที่สุพรรณเข้าใจว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วสงครามเริ่มปะทุมากขึ้นราคาพืชผลทางการเกษตรราคาสินค้าอาหารสัตว์อย่างข้าวโพดอย่างถั่วเหลืองจะเป็นยังไงอันนี้ผมเป็นคำที่ขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศว่าเราจะต้องมีสมดุลเราจะต้องมี balance และเราจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องเน้นหลักการความเป็น หนึ่งในสมาชิกของโลกใบนี้คืออะไร และรู้ว่าเราจะเงียบเมื่อไหร่ ไม่ใช่ว่าเงียบในทุกเรื่องแล้วก็ทำให้เราไม่มีน้ำหนัก ในเวทีการเมืองเลยก็ต้องขออนุญาต เรียนไปยังเพื่อนสมาชิกให้สบายใจว่าการแถลงนโยบายกับสหประชาชาติครั้งแรกของผม Thailand is back and Thailand means business ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์สำหรับประชาชนคนในชาตินี้และเป็นผลประโยชน์ของชาติที่เราดูแลด้วยเช่นเดียวกันอันนี้คือความยั่งยืนของการต่างประเทศประเด็นที่2ครับเรื่องแบ่งแยกดินแดนซึ่งจริงๆก็เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศพอสมควรเพราะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็มีพื้นที่ที่ติดกับประเทศมาเลเซียมีปัญหามากมายเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำความยากจนเป็นพื้นที่ที่ทำให้ยาเสพติดหรือแม้แต่น้ำมันเถื่อนที่อยู่ในขึ้นมาจาก3จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางสงขลาของท่านที่ได้อภิปรายในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับชายแดนที่มาจากน้ำมันเถื่อนของท่านที่ผู้ได้อภิปรายทางพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันก็ต้องขอให้คำยืนยันนะครับว่า รัฐไทยภายใต้การนำของผู้นำที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประเทศไทยจะเป็นรัฐเดียว และผมจะทำทุกวิถีทางผ่านการทูตผ่านการทำงานของพลเรือน เพื่อที่จะให้ประเทศไทยให้รัฐไทยเป็นรัฐเดี่ยวที่ก้าวหน้าลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มความมั่นคงทางอาหารลดความมั่นคง ทางอาหารและลดความมั่นคงทางทหารขึ้น เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ นะครับลดความยากจนความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุขท่านอดีตท่านขออภัยครับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขจากพรรคภูมิใจไทยท่านคงทราบดีนะครับว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหมอต่อคนไข้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่แย่ที่สุดในประเทศไทยอันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องแก้ด้วยกันนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องนี้โดยการที่เข้าใจว่าอาจจะมีพรรคการเมืองที่ไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ที่มีความคิดที่แตกต่างจากเราเราจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับเขาและใช้สภาแห่งนี้แหละครับเป็นพื้นที่ในการพูดคุยกันและปกป้องและป้องกันการแบ่งแยกดินแดนให้ดีที่สุด แล้วสภาแห่งนี้นะครับ13เขตที่นี่รวมถึงบัญชีรายชื่อรวมถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นคนที่มีคุณวุฒิเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้เรามาทำงานร่วมกันครับ ท่านอาจจะจำไม่ได้ครับพรบ ป้องกันการอุ้มหายและซ้อมทรมาน พวกเราในสภาล่างเห็นตรงกันส่งขึ้นไปที่วุฒิสภาวุฒิสภาผ่านน่าเสียดายโดนพรกติดนี่ไงครับการทำงานในการใช้สภาแห่งนี้ในการสร้างความสบายใจความ ต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยสนับสนุนพหุวัฒนธรรมสนับสนุนทุกศาสนานี่แหละครับวิธีที่จะรักษาให้ประเทศไทยเป็นรัฐไทยที่ก้าวหน้าให้ได้และนี่คือคำมั่นสัญญาของผมในฐานะ ว่าที่นายกรัฐมนตรี เรื่องที่3เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเถื่อน อันนี้ผมก็คิดว่าพรรคก้าวไกลในช่วง4ปีที่ผ่านมาได้ ยืนยันชัดเจนในสภาแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยไม่ว่าการจะบริหารจัดการกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาในการนำยาเสพติดเข้ามาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ เป็นเรื่องที่พรรคเราพรรคของพรรคร่วม รัฐบาล จัดตั้งทั้ง8พรรคที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากใส่ใจอย่างแน่นอนได้ครับผมขอรับประกันได้ครับขอบคุณท่านประธานครับ